ครับก็
ขอเชิญปู่ผินขึ้น
เกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันนั้นยังมั่นคงครับผมยังยังรักเคารพที่เสมอนะครับ เออ ก็ยังไงก็ขอขอเรียนเชิญท่านผู้บังคับบัญชาสูงสุดของการจราจรของเรานะครับ
มอบ มอบดอกไม้
ขอเชิญพันตำรวจโท
เป็นสัญลักษณ์
ชัยชัยเติมวงศ์ครับรองผู้กำกับการจราจร ตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีครับได้ให้เกียรติมอบช่อดอกไม้และให้ ให้ให้พรนะครับ
ชีวิตเนี่ยทำงานมาสี่สิบกว่าปีมาแต่เกษียณมา เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ แอบใส่ซองมาด้วย อันนี้ให้พระอีกพระพุทธชินราช สองสี่หกแปด ที่ของที่
เสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณท่าน รองจรครับ
ที่ผู้ยิ่งใหญ่
ยังไงขอเชิญท่านรองให้โอวาทให้ให้พรสักนิดนะครับ
เนี่ย
ให้ว่าไม่ได้หรอกว่าอันนี้เขาแก่กว่าผมอีก
ในฐานะผู้บังคับบัญชา
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วผมขออนุญาตผมพูดก่อนแล้วเดี๋ยวให้ ให้ป๋าผินผมเรียกป๋าผินเพราะว่า ผมเรียกนามสกุลเขาตั้งแต่เขาย้ายมาเนี่ยผมไม่รู้จะเรียกเขาไงเพราะมีสมชายเยอะ นะ ก็ก็เลยเรียกแบบอ้าวไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เรียกป๋าผินป๋าผินคือตำรวจจราจร ในกรุงเทพเนี่ยเขาจะเรียกป๋าป๋านะพวกเรา สมัยผมอยู่นนท์เป็นสารวัตรจราจรผมก็มีพวกสารวัตรรองสารวัตร ในดาบอะไรเงี้ยผมก็เรียกป๋าป๋าป๋าก็ติดติดมาก็เรียกป๋าผินเรียกตามนามสกุล นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพวกเราทุกคนนะครับ ท่านรองเออท่านสารวัตรจราจรนี้ก็ ร้องเพลงได้ผมไม่เคยได้ยินแต่ว่าร้องเพราะมากเลย รองสารวัตรนะครับแล้วก็พวกจราจรทุกคนแล้วก็รวมทั้งแขกที่มาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็แม่บ้านนะครับ จริงๆวันนี้ ผมดีใจนะที่ ปกติจราจรเราไม่เคยได้กินกันแบบว่าไม่เคยได้มาสังสรรค์กันเป็นส่วนตัวเนาะ เพราะว่าถ้าจะไปก็จะไปร่วมกับโรงพัก ไปงานส่วนรวมซะโดยตลอดแล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้มีการแสดงออกของพวกเราเท่าไหร่ นะครับแต่วันนี้ที่เห็นก็ดีใจแล้วก็ ก็ยินดีกับป๋าผินเนี่ยนะครับผมมาตามเวลาเขาบอกว่า หกโมงเย็นผมก็มา เลทนิดหน่อยประมาณหกโมงสิบห้าก็มาถึงแล้ว ผมดีใจนะผมเห็นคนเกษียณมา ผมรับราชการมาสามสิบกว่าปีผมก็เห็นมาสามสิบกว่าปีแล้วล่ะก็ไปงานเกษียณคนบ่อยๆแต่เท่าที่เห็นมาก็คนใกล้ตัวผมเนี่ยก็จะ รู้สึกว่ามีความผูกพันนะนะทำงานด้วยกันแล้วก็ เห็นเขาเกษียณแล้วก็อิจฉาเขาเหมือนกัน อิจฉาเพราะว่า เขาเกษียณแล้วเขามีความสุขแล้วเขาก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยดูป๋าผินเป็นตัวอย่างว่า เวลาเกษียณไปแล้วเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือการทำร่างกายให้แข็งแรงนะ อย่าปล่อยอย่าปล่อยตัวเองว่า เดี๋ยวไปรอ หลังเกษียณแล้วเราค่อย ไปพัฒนาตัวเอง หรือไป ดูตัวเองว่าหลังเกษียณเราจะค่อยดูตัวเอง นี่ผมก็เตรียมตัวในอีกห้าปีผมก็เกษียณเนี่ย ผมยังต้องดูแลรักษาร่างกาย นอนให้นอนให้พอเพียงอ่ะ อย่าไปใช้ร่างกายสิ้นเปลือง นะครับแล้วก็มีเวลาก็ออกกำลังกาย แล้วก็ตรวจสุขภาพตามที่หมอหมอนัดนะ อย่าไป ดื้อว่าเราไม่เป็นอะไร นะครับผมว่าเราทุกคนมีโรคนะแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราตอนไหน เพราะนั้นเนี่ยเวลาถึงเวลาตรวจโรคหรือตรวจร่างกายเนี่ยอยากให้พวกเรา ไปตรวจแล้วก็ ในวันวันหนึ่งเนี่ย ถ้าใครชั่งน้ำหนักได้ยิ่งดีนะ ชั่งน้ำหนักก่อนนอนหรือตื่นเช้ามาเนี่ยจะดี ผมชั่งทุกวันบางวันก็เจ็ดสิบสี่บางวันก็เจ็ดสิบห้า ไม่ขึ้นลงพวกห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสังเกตตัวเองด้วยว่า เราเองเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงยังขนาดไหนนะครับวันนี้ไม่ได้มาแค่มากินธรรมดาไม่ได้มาเฮฮาเฉยๆ เรา เรามีจุดประสงค์คือเรามาเพื่อแสดงความยินดีกับ บุคคลที่รับราชการจนกระทั่งอยู่ได้ถึงเกษียณ แล้วก็ยังอยู่ต่อไปอีกผมคิดว่าอยู่ไปอีกนาน นะครับถ้าดูแลตัวเองให้ดี พวกเราก็ยังมองอยู่นะ เราก็ยังมองป๋าผินอยู่ว่า เออป๋าผินน่าจะเป็นตัวอย่างแบบอย่างคนเกษียณที่อยู่ได้อีกยาวนะอยู่อยู่กี่ปีดี จะคิดว่าอยู่กี่ปี
ก็คิดว่า แล้วแต่
อยู่แล้วแต่เมียแล้วกันถ้าเมียไม่ฆ่าตายก็อยู่ได้นานๆน่ะดูแล้ว นะคิดว่าอยู่ถ้าไม่ทำให้เมียหงุดหงิดอารมณ์เสียฆ่าตายก็อยู่ได้นานเอาแค่นี้แล้วกันนะผมว่าน่าจะได้ เรื่องในวันนี้ ผมไม่ค่อยได้พูดนะผมเป็นคน ไม่ค่อยชอบพูดชอบเล่นไลน์ชอบดูไลน์เดี๋ยวส่งแต่สติ๊กเกอร์ พูดน้อยๆแต่วันนี้ก็อยากจะพูดเยอะๆเพราะว่า พูดวันนี้ก็คงไม่ได้พูดอีกแล้วเพราะป๋าผินก็คงไม่ได้มายืนให้พูดหรอก ไงก็ฝากป๋าผินไว้ด้วยนะแกขับรถผิดจราจรอะไรก็ปล่อยแกไป นะอย่าไปอะไรกับแกมาก ตักเตือนแกไปว่ากล่าวแกไปออกใบสั่งได้ก็ออกไป นะ แล้วก็ให้แกรู้ว่าสมัยก่อนแกเป็นตำรวจแกก็ออกใบสั่งเขาเหมือนกันถูกไหม แกก็ต้องทำตัวเป็นชาวบ้านนะอย่ามาทำตัวเหนือกฎหมายไม่ได้ แล้วเป็นชาวบ้านที่ดีใช่ไหม เป็นชาวบ้านที่ดีเป็นข้าราชการเกษียณที่ดีถูกไหมเออ ก็ยินดีแล้วก็ดีใจ เออผมดูป๋าผินมานาน ป๋าผินบอกว่ามาอยู่ที่นี่ประมาณสามสามปีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมจะให้พูดนะต้องพูดนะ หลังจะพูดแล้วต้องร้องเพลงด้วย สัญญาผมนะ ถ้าไม่ร้องก็ไม่ต้องกลับไม่ให้เกษียณได้มาทำงานต่อ นะ ก็ยินดีแล้วก็ขออวยพร ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขกับวัยเกษียณ มีเวลาเป็นของตัวเองเยอะๆมีเวลาเป็นให้ครอบครัวเยอะๆแล้วก็ มีอะไรก็มาเยี่ยมจราจรเราได้แล้วก็ มาร่วมงานเลี้ยงเราได้ตลอดนะมีงานเลี้ยงจราจรก็เนี่ยเหมือนปานิชเนี่ยก็ไม่เคยขาด ปานิชก็ไม่เคยขาดปามนิชเนี่ย แกมาขนาดแกเกษียณไปแล้วกี่ปีแล้วเนี่ย ปีที่แล้วสองปีเกือบสองปีนะ แกก็ยังมา คือมาให้เราเห็นไงว่าแกยังมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนป๋าผินนะต้องมานะอยากให้มาเหมือนป๋านิดเนี่ยเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้ๆเวลามีงานมีอะไรก็มาจะได้พวกเราจะได้รู้ว่าเออแกยังไม่ตาย ยังอยู่ แกยังแข็งแรงอยู่ไม่มาแล้วผอมๆเงี้ยก็น่าสงสาร ต้องมาอ้วนๆมาหน้าตาดี นะอ้าวเดี๋ยวผมก็กล่าวเท่านี้แหละนะครับขอให้มีความสุขโชคดีแล้วก็ร่ำรวยประกอบอาชีพเสริม อาชีพหลักที่พอมีทำได้ก็ทำอย่าอยู่นิ่ง นะครับผมเชื่อว่าหลังเกษียณไปแล้ว ข้าราชการบางคนอยู่สักปีสองปีก็ตาย พร้อมเฉาไม่ได้ทำอะไรเพราะนั้นหางานทำหาเวลาออกกำลังกาย ไปหาหมอตามเวลานัด แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองมีเวลาเยอะผมเชื่อว่ามีเวลาเยอะ ไม่ต้องเข้าเวรไม่ต้อง อะไรอ่ะไม่ต้องคอยโดนผู้บังคับบัญชาบังคับให้ทำให้นู่นทำให้นี่เข้าเวรทำไมไม่มานู่นนั่นนี่ไม่มีละ มีผู้บังคับผู้บังคับบัญชาคนเดียวคือเมีย นะผมก็มีอยู่ตอนนี้ก็บังคับผมกันผบทบที่บ้านผู้บังคับบัญชาที่บ้านเพราะนั้นก็ ผมเชื่อว่าเรา ป๋าผินเนี่ยได้เขาเรียกอะไร มีความสุขกับคนอื่นในนี้ละ ยังไงผมเชื่อว่ามีความสุขกันละเขาเรียกว่าวันนี้เป็นวัน Independence Day คือว่าเป็นวันประกาศอิสรภาพ Independence Day วันนี้อิสรภาพของเราคือหัวโขนเราหลุดไปแล้วเราไม่ใส่หัวโขน เพราะนั้น ผมคิดว่าป๋าผินจะต้องไปใช้ชีวิตประชาชนและจะรู้สึกว่า น่าจะมีความสุขนะ ผมยังชอบเลยผมอีกห้าปีเนี่ยผมคิดว่าผมต้องทำตัวให้มันมีความสุขเยอะๆกว่านี้ นะ อะไรนะ ไม่รวยดิ อีกห้าปีก็เกาะเป็นผมก็อยู่ชาวเกาะเกาะเมียอย่างเดียวเลย ครับก็ไม่มีอะไรจะกล่าวแล้วก็ขอให้ประผินกล่าวความรู้สึกนะครับแล้วก็ได้ร้องเพลงหรือว่าได้แสดงอะไรกับน้องๆนะครับใน ก่อนที่เราจะอาจจะไม่ได้เจอกันในภาพรวมแบบนี้นะครับขอบคุณฮะ
ขอขอบคุณท่านรองผู้กำกับจราจร
เอามาเอาวางไว้ก่อนวาง วางไว้ก่อนตังค์ไม่ต้องวาง แต่สารวัตรสารวัตรเดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวมากล่าวหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาในฐานะที่มาอยู่ด้วยกันหกปีแล้วเนี่ย
ก็ ขอกราบเรียนท่านพันตำรวจโทพรชัยจรวงศ์รองผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธร เมืองปทุมธานีนะครับ ท่านพันตำรวจโทสมัยอินทพวงศ์สารวัตรจราจรสภ.เมืองปทุมธานี ก็และ พี่ๆเพื่อน น้องข้าราชการตำรวจพร้อมครอบครัวนะครับวันนี้ผมรู้สึก ปลาบปลื้มใจมาก ที่ ได้จัดงานให้กับผม ในวันเกษียณราชการซึ่งจะต้องอำลาไปเป็นประชาชนธรรมดาแล้ว ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่มี น้องๆในสายงานเนี่ยได้ร่วมจัดงานให้พร้อมผู้บังคับบัญชา นะฮะรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากนะครับซึ้งใจนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากวันนี้ว่าพูดไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นอกจากกราบขอบพระคุณ ทุกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม
ก่อนจะร้องเพลงเดี๋ยวเชิญพวกเราทุกคนเลยนะมา
บารมีของพี่ผินนะครับที่จัดงานให้เรามาร่วมสังสรรค์พบปะกันในวันนี้นะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรที่จะ พูดบนเวทีนี้เพราะว่าเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเลยหลังจากนี้ไปก็ขอให้ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ว่า เราเคารพบูชาแล้วก็รวมทั้งตัวพี่ผินเองด้วยที่ท่านเคารพบูชาจงดลบันดาลเรื่องมวยให้ท่าน หลังจากนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ท่านได้พบแต่ความสุข คิดหวังหรือทำสิ่งใดก็ขอให้ได้รับความสำเร็จตามที่มุ่งหมายไว้นะครับขอบคุณครับ
เรือ เมื่อมีจดหมายชายบอกเลิกลามีผ้าเช็ดหน้าโชคดีนะเสือ เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ ได้ฟังเพลงที่ลืมวันคืน จะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเข้าพิธีการนะครับ จะให้จัดส่งเข้าประกวด เมียจราจร เมียจราจรนะ ลองจรมีรางวัลแจก เพลงละห้าร้อยบาท เอ้า ไอ้ใครเป็นเมียจราจรแต่เน้นขอเป็นเมียหลวงนะครับเมียหลวงนะ
จบเลยอันนี้
มา มาขอเพลง มามาขอเพลงนะครับ ลองจอนแจกเพลงละห้า
โอ้ใจ เอ๋ยใจ
แก้วแก้วแฟนวัชระเตรียมตัวนะ
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ห้าร้อยหายากนะ ไม่น่าเชื่อเลย คนหนองแซจะมาอยู่ เดี๋ยววันนี้ให้สองแผ่น ไม่ได้อัดเทปนะ รายงานชี้แจง
นอนกอดความเหงา ในห้องเช่า เข้ามุง อยากให้เธอรู้ว่าฉันทนอยู่
เธอรู้ใจ จะบอกให้แต่งใจ เราเล็กบ้านบ้านเราเล็กที่รู้ สร้างตัวเธอไม่สนใจเราเล็กบ้านบ้านคงไม่สร้าง
ไม่น่าเชื่อเลย คนหนองแซจะมาอยู่ เดี๋ยววันนี้ให้สองแผ่น ไม่ได้อัดเทปนะ รายงานชี้แจง เฮ้ย คนละท่อน ได้ แล้วแต่
คิดถึงที่วัดปากน้ำโพ ที่เคยชื่นชมที่ท่าตะโกตอนยามสงกรานต์จากไปไกลพอยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางมีความงดงามรวมกระแสทางประสานใจคน
ที่คนอีสาน ไกล เจ็บเจ็บจับใจสาวปากน้ำโพเมื่อต้องมน วันวันไม่ไหวหัวใจนั้นมามากล้น นั้นนั้นมน วันวันตรงนั้นทีวี
เรารักกันมา แล้วพี่
มองไม่เห็นแล้ว
ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักแรกคิด รักแรกคิดโอ้ อยากจะไปโอ้ไปอ้อนไปอ้อนอ้อนแค่ อยู่กันไว้ ทิ้งแฟนเมืองสี่แคว
ขอน้องสักทีคนดีก่อนที่จะจากไป พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่
จะไม่มั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็น
รัก
รักแต่คิดถึงปากน้ำโพ อยากจะไปโอ้ไปอ้อนไปอ้อนอ้อนแค่